คลิปก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เรื่องการติดตั้ง Appium เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ Appium แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ Appium Inspector นะครับเอาไว้สำหรับดูโครงสร้างแอปที่เราจะกระทำ หรือมีกิจกรรมกับแอปนั้นๆบนมือถือเนาะแล้วก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาที่ผมอัพลงแฟนเพจแล้วก็แอปแดงก็ดีนะ ก็จะแนะนำหลายๆองค์ประกอบที่เป็นจุดเริ่มต้น วันนี้เราจะมาเปิดแอปกัน เราเปิดมือถือด้วย Scrapy ได้แล้ว ดึงมาไว้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้แล้วเนาะ ก็เปิดแอปผมจะเขียนเป็นฟังก์ชัน อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวขยายสักนิดนึง โอเค นะครับผมเขียนว่า open ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่ง ตัวแปร ผมจะยังไม่พูดอะไรนะครับ เดี๋ยว มันจะงง ผมจะพิมพ์โค้ดไปแล้วก็เดี๋ยวคุณก็ลองพิมพ์ตาม หรือว่าพอสวิดีโอก็ได้ แล้วลองพิมพ์ตามนะครับ หลักการมันจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่ง โอเคครับ นี่คือคำสั่งในส่วนของการเปิดแอปนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบนะครับ ขอทดสอบรันดูก่อนนะ อันดับแรกเลยแล้ว Copy ชุดนี้มา เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึง ปั๊บเข้าให้ แล้วก็เอา UDID ของ device มาใส่ นะครับ แล้วกดรันดูนะ เดี๋ยวผมขอเช็ค USB device ก่อน โอเค ครบเรียบร้อย แสดงว่าเปิดได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของ การเปิดแอปเนาะ ของ Facebook เดี๋ยวผมขออธิบายชุดคำสั่งสักนิดนึงนะระหว่างนี้ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ ที่ผมเดี๋ยวผมคอมเมนต์ใหม่นะ เปิด โอเค คือฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับการ Open App นั่นแหละ อันนี้เป้าหมายชื่อฟังก์ชันมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ คือเปิดแอป Facebook นะครับ โดยจะรับค่า device ID ซึ่งมันหมายถึงชื่ออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ ADB มานั่นแหละ อย่างเช่นถ้าคุณเชื่อมต่อ emulator พวก ตัวจำลอง device ในเครื่องคุณเนี่ย มันก็จะเป็น emulator -554 อะไรเงี้ย ในตัวนี้ก็จะมีชื่อเฉพาะของมันของมือถือนะครับ นะใช้เพื่อให้คำสั่ง ADB รู้ว่าต้องส่งคำสั่งเนี่ยไปหาอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ในส่วนของการปิดแอปเนี่ยที่ผมต้องทำอย่างนี้ก่อนเพราะว่าบางทีนะครับการ เปิดแอปจากสถานะที่กำลัง ทำงานอยู่บางทีกิจกรรมบางอย่างมันอาจจะค้างอยู่หรือแอปอาจจะนิ่งอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับว่ายังแบบว่าแห้งๆอยู่ การปิดแอปตรงนี้ จะทำให้การแอปพลิเคชันเนี่ยรีเซ็ตตัวเอง แต่ ระบบต่างๆคุกกี้การ cache หรือการล็อกอินยังอยู่ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ memory ต่างๆ มันโดนเคลียร์ไประดับหนึ่ง แล้วก็พัก 3 วิหลังจากปิด หลังจากนั้นก็มาส่วนของการเปิดแอปนะครับ ซึ่งตัวเปิดแอปเนี่ยคำสั่ง adb -s นะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่ง ตายตัวของ ADA เขาเรียก ADB อยู่แล้วนะ มันต้องขึ้นต้นด้วย ADB นะครับ ส่วนของลบเขาเรียกอะไรลบ s หรือขีด s เนี่ย เป็นการระบุคือผมทำเผื่อไว้ให้ จริงๆจะไม่มีก็ได้ ถ้าคุณเชื่อมต่อมือถือเครื่องเดียว แต่ ทำเผื่อไว้ให้กรณีถ้าคุณเชื่อมต่อหลายๆเครื่อง เป็นการระบุให้ ADB เนี่ยส่งคำสั่งไปยัง device ตัวนี้ ชื่อนี้ที่เราดึงค่ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของMonkey นะครับ อธิบายว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้จำลองการเปิดแอป หรือทดสอบพฤติกรรม UI แบบสุ่ม เนาะ แล้วก็จะมีส่วนของ P ขีด P แล้วก็ต่อด้วย com.facebook.katana อันนี้เป็นชื่อแพ็กเกจ นะครับของแอป Facebook เป็นการ เขาเรียกอะไรบอกว่าจะเปิดแอปไหนนะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่าจะเปิดแอปไหน ส่วน C Android Launcher เนี่ยคือการเปิดแอปเหมือนผู้ใช้แตะไอคอนบนหน้าจอ นะครับ ให้เสมือนผู้ใช้แตะไอคอนบนหน้าจอ ส่วนค่าที่1เนี่ย เป็นจำนวนอีเวนท์ที่ต้องการให้ Monkey สร้างคือตรงนี้นะครับ ในที่นี้เนี่ยคือเราบอกว่าให้เปิดแอป 1 ครั้ง อันนี้คือในส่วนของความหมายของ คำสั่งชุดนี้นะครับ โดยรวมแล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นหน้าต่าง DOS นะครับชุดคำสั่งนี้จะต่อกันยาวพรืดเลย นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Python เนี่ยเราก็ต้องคั่นด้วย comma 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 อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการเปิดแอปนะ ต่อไปเราจะให้เขากดปุ่ม ตัวนี้ กดปุ่มสร้าง